ก็สวัสดีครับผมอยู่กับสงกรานต์เชื่อมนะฮะเรามาเล่น Minecraft ชูรอน 1.18.1 กันต่อนั่นเองเนาะภายในวันนี้นะฮะเราจะไปลากคอจิ้งจอกมาบ้านเรานั่นเองซึ่งนี่คือประตูอะไร นี่คือประตูไปยังไบโอสปูนผมได้สำรวจและได้หาพิกัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคปะไปหาจิ้งจอกกันเถอะ จิ้งจอกไปไหนแล้วอะ อ๋อนู่นไปตรงนี้มาตรงนี้มันมาตรงนี้ จิ้งจอก จิ้งจอกจ๋า โอ้ผมอยากห้ามปล่อยชิป โอเคจับ ประตู Nether เราอยู่ตรงนู้นฮะ โอเคตามมาจิ้งจอกตามมา เข้าประตูมาลูก โอเคเข้าไปสี่ตัวเลย โอเค อย่างนี้ ชึบชึบ เขารู้นั่นแหละ อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ งี้อย่างนี้ อย่างนี้ งี้งี้อ่ะ แล้วก็ ตรงนี้เรา วางอย่างนี้ จากนั้นก็ ต้องการบล็อกอะไรก็ได้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะ ด้านบนตรงนี้ระวัง observer ฮะ observer ให้มันหันหน้าอย่างนี้อ่ะ พออย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็วางdispenser ตรง นี้โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดด้านผิดด้าน วาง dispenser วาง dispenser อย่าง นี้ อ่ะแล้วก็อย่างนี้โอเค โอเคตรงนี้เรากระจกมาล้อมได้เลย อันนี้ต้องการเป็น Axil Torch ขุดออก อ่ะ ใช้ repeater อย่างนี้อ่ะ ฮะ เอานี้ออก วางแบบต่อแบบนี้เลย ปรับนี้ให้ไฟช้าๆอ่ะฮะ แล้วก็บนนี้ก็ปรับเหมือนกันให้ไฟช้าๆเหมือนกันอ่ะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ เออได้แล้วเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิทุกคนผมได้ละต้องต่อไฟแบบนี้ฮะ ขึ้นมา เข้าไปอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนี้ โอ้ยมันติด โอ้มันเก็บละ มันติดตรงเนี้ย มันติดที่มัน โอเค ผมว่าผมเจอไอ้นี้ละ มันติดจุดนี้ทุกคน แป๊บนึง เอาออกก่อน จึ๊บ อย่างนี้ จึ๊บ ลงมา ลงมา จิ้งจอกลงมา ลงรู นั่นแหละ
เสื้อโรงเรียนโกวิททำลงด้วยเหรอของใครอะป้า
ลงรูดิเฮ้ยจิ้งจอกนายต้องลงรู
เสื้อโรงเรียนโกวิททำลง
ผลักไป
ของลูกค้าเราเหรอ
ผลักมันไป
เป็นนักเลงหรือเป็นอะไร
ลืมวาง observer อะเงียบ อ่ะ แป๊บหนึ่ง โอเค มันเก็บไข่มาแล้ว observer แล้วก็ redstone torch redstone หาย อ่ะ ฟาร์ม glowberry เราก็ต้องใช้ของคล้ายๆกันเลย แต่พี่เจไม่ต้องใช้ minecart with hopper ละ ใช้ hopper อย่างเดียว ของเหมือนเดิม dispenser observer repeater repeater ก็ดี แล้วก็ redstone น่าจะรูปแบบฟาร์มก๊อปกันมาเลย แต่เพียงแต่ต่างกันแค่ไม่มีนั้นฮะ ไม่มี minecart with hopper เพราะเบอร์รี่มันต้องปลูกแบบกลับหัวเออ ไม่ก็ไม่ได้คล้ายขนาดนั้นนะ เพราะว่าเบอร์รี่มันปลูกกลับหัว แล้วก็ต้องวาง observer อีกแบบหนึ่งอ่ะ อย่างนี้ ปึ๊บ อันนี้เบอร์รี่อยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วไงต่อ ด้านหนึ่งต้องเป็น observer ด้านนั้นต้องเป็น dispenser สินะ ไงดีเอ่ย ตรงนี้ dispenser ตรงนี้ฮะ เอ้ยไม่ใช่ observer ตรงนี้ อ่ะฮะ ผมจะโอ้ว่าผมย้ายกล่องมาฝั่งนี้ดีกว่า ย้ายกล่องมาฝั่งนี้ฮะ ย้ายกล่องมาฝั่งนี้ อ่ะ เงียบ เงียบ วาง hopper เงียบ แล้วก็ dispenser ตรง โอ้ต้องมุดเข้าไป dispenser ตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอ้ยขุดออกก่อน ขุดไปขุดมาอยู่นั่นแหละ แมป โอ้วางอย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ ตรงนี้ glowberry ฮะ ทดสอบวงจร ผมไปเอา bone meal มาเพิ่มก่อนแล้วกัน เก็บเร็วๆดีพวก น้องไม่เก็บอ่ะ น้องอันนี้ทุกคน อ่ะ ใส่นี้เข้าไป แบ่งมาในนี้หน่อย โอเค อย่างนี้ไงต่อ repeater แล้วก็อย่างงี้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 ได้ไหม repeater 2อันแล้วกัน เผื่อไว้ อ่ะนะเข้าไปนะ อ่ะ แล้วก็ขัง โอเค แล้วก็ลากออกมา โอเค เอาล่ะทุกคนก็ประมาณว่าสำหรับคลิปนี้ผู้ชมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผู้ชมนะฮะก็คือแบบฟาร์มนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนแบบเป็นฟาร์มเล็กๆน่ารักน่ารักนะก็ไม่มีอะไรมากเป็นฟาร์มอาหารของพวกเราอ่ะก็คือแบบเป็นฟาร์มที่น้องจิ้งจอกเก็บเองแล้วจริงๆอ่ะฟาร์มนี้ก็มีอัตโนมัติอยู่แหละก็คือแบบนะแต่วิธีอัตโนมัติอย่างวิธีอัตโนมัติที่น่ารักน่ารักก็ใช้จิ้งจอกนี่แหละเนาะคือฟาร์มเบอร์รี่อันเนี้ยมันอัตโนมัติยากเพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรสามารถเก็บอันนี้ได้นอกจากจิ้งจอกส่วนอันนี้เราสามารถใช้ piston เก็บได้แต่มันจะได้น้อยเนาะถ้าเราใช้จิ้งจอกอ่ะมันจะเก็บ 100% เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายฮะ